ตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ ออกแบบใหม่อีกแล้วค่ะ รูปแบบใหม่นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ พาชมรอบๆเลยนะคะ กระท่อมรุ่นนี้นะคะจะมีที่นั่งนะคะ รอบเลยนะคะ รอบหลังเลยนะคะ สวยงามค่ะ ลงน้ำยาเรียบร้อยนะคะ รูเจาะไม่หลวมแน่นอนค่ะ สินค้าแน่นหนานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0955967942 นะคะ สินค้าสวยงามค่ะ ละเอียดนะคะ รูเจาะไม่หลวมค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักหาตุ๊กแกไผ่ได้นะคะ ช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอดไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้เป็นเบอร์แอดไลน์ค่ะ หรือว่าจะทักข้อความเพจนะคะได้เลยร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะจะเป็นชื่อตุ๊กแกฟาร์มแพะนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักหาได้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หลังนี้กว้างนะคะ 290 เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ 320 เซนติเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทถ้วนนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ลงน้ำยาเรียบร้อยนะคะ กว้างไผ่หญ้าโคตรหนานะคะ ไผ่หญ้าหนามากๆเลยนะคะ สินค้าของเราพร้อมส่งนะคะ ไผ่หญ้าหนามากนะคะ หน้าร้านของเราก็จะอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทองนะคะ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะมาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ อยากจะมาดูสินค้าก่อนซื้อก็ได้ค่ะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะสั่งนอกเหนือรูปแบบนะคะ ที่ร้านมีก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้าชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ